กลับมาพูดคุยกันต่อค่ะเริ่มแล้วนะคะคุณผู้ฟังกับการเป็นเจ้าภาพการประชุมรัฐมนตรี IMTGT ครั้งที่ 31 ของจังหวัดตรังค่ะซึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นวันแรกนะคะเขาจัดประชุมระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 กันยายน 2568 ที่โรงแรมเรือรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะหลายท่านก็อาจจะสงสัยนะคะว่าการประชุม IMTGT เนี่ยคืออะไรตุ๊กตุนมีข้อมูลมาเล่าให้ฟังค่ะคุณผู้ฟังการประชุม IMTGT ก็คือการประชุมรัฐมนตรีแผนงานการพัฒนาเขตเศรษฐกิจ3ฝ่ายเรียกง่ายๆก็คือการพัฒนาสามเหลี่ยมเศรษฐกิจก็ได้นะคะระหว่างอินโดนีเซียมาเลเซียแล้วก็ไทยค่ะซึ่งก็เป็นเวทีสำคัญระดับอนุภูมิภาคที่เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี 2536 ค่ะมีเป้าหมายเพื่อที่จะเร่งการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจในพื้นที่ร่วมกันเน้นการส่งเสริมการค้าการลงทุนแล้วก็การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรในอนุภูมิภาคค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็มีการประชุมฝ่ายเลขานุการระดับชาติแผนงาน IMTGT ผู้เข้าร่วมประชุมก็มีเลขานุการระดับชาติ CIMT ธนาคารพัฒนาเอเชียแล้วก็มีการประชุมสภาธุรกิจร่วมแผนงาน IMTGT ค่ะผู้เข้าร่วมประชุมก็ประกอบไปด้วยสภาธุรกิจเลขานุการระดับชาติ CIMT แล้วก็ในช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะก็มีการจัดงานเลี้ยงต้อนรับอย่างเป็นทางการสำหรับเจ้าหน้าที่อาวุโสมุขมนตรีแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะซึ่งก็ถือเป็นโอกาสสำคัญนะคะในการสร้างความสัมพันธ์และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างผู้แทนจากทั้ง3ประเทศโดยมีนายทรงกลดสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยรองผู้ว่าและก็หัวหน้าส่วนราชการร่วมงานเลี้ยงต้อนรับครั้งนี้ด้วยค่ะสำหรับในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟัง ก็จะมีการประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสครั้งที่ 32 แผนงาน IMTGT ค่ะโดยจะมีผู้เข้าร่วมประชุมก็คือเจ้าหน้าที่อาวุโสเลขานุการระดับชาติคณะทำงานมุขมนตรีแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดสภาธุรกิจเครือข่ายมหาวิทยาลัย CIMT ธนาคารพัฒนาเอเชียแล้วก็สำนักเลขาธิการอาเซียนค่ะแล้วก็ในวันที่ 4 ค่ะก็จะมีการประชุมระดับรัฐมนตรีครั้งที่ 31 และการเยี่ยมชมบูธนิทรรศการของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมรวมไปถึงวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่จังหวัดตรังด้วยอย่างเช่นวิสาหกิจชุมชนนาหมื่นศรีกลุ่มผ้ามัดย้อมอีโคพรินท์ วังมรกตบาติกโต๊ะเมืองบาติกเป็นต้นค่ะนอกจากการประชุมแล้วนะคะคุณผู้ฟังคณะผู้เข้าร่วมประชุมก็จะได้ลงพื้นที่เพื่อศึกษาดูงานณวนอุทยานบ่อน้ำร้อนกันตังอำเภอกันตังค่ะแล้วก็ วิสาหกิจชุมชนนาหมื่นศรีอำเภอนาโยงจังหวัดตรังอีกด้วยซึ่งทางจังหวัดตรังก็พร้อมมากกับการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ฟังไม่เพียงเป็นการยกระดับบทบาทของจังหวัดบนเวทีนานาชาตินะคะแต่ว่ายังเป็นการเปิดโอกาสในการส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นการท่องเที่ยวแล้วก็การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ด้วยโดยเฉพาะการดึงดูดความสนใจจากพันธมิตรและโครงการสำคัญที่จะเข้ามาสนับสนุนการพัฒนาจังหวัดตรังให้ก้าวสู่การเป็นเมืองสีเขียวและเมืองท่องเที่ยวคุณภาพนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรี IMT-GT ครั้งที่ 31 ที่จังหวัดตรังค่ะ